สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้เจอกันที่ ชุดชั้นใน Sabina นะครับแนะนำโปรโมชั่นของ Sabina ก่อนที่ จะเรียกว่าก่อนที่จะเริ่มรายการคงไม่ใช่ละมั้ง <laughs> รายการก็เริ่ม3วันวันนี้วันแรกนะฮะวันนี้วันแรกคือวันที่9 10 11รายการเริ่ม3วันนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับกับชุดชั้นใน Sabina ลดราคาพิเศษเลยนะครับซื้อ2ชิ้นแถมอีก1ชิ้นนะครับ ตัวแถมตัวขายตัวเดียวกันใช่ไหมพี่ ตัวเดียวกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านชุดชั้นใน Sabina บอกข่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับวันนี้แนะนำโปรโมชั่นชุดชั้นใน Sabina นะครับแนะนำโปรโมชั่นชุดชั้นใน Sabina ว่าช่วงนี้ช่วง9เดือน9 9.9 เนี่ย พิเศษอะไรก็ไม่รู้นะ 9.9 เนี่ย เอาใครที่เกิด9เดือน9ขอให้มีความสุขเห็นเขาอวยพรใน Facebook เยอะแยะเลย9เดือน9แต่ไม่เป็นไร9เดือน9กับชุดชั้นใน2แถม1ชุดชั้นใน Sabina นะครับ2แถม1 2แถม1 3วันเท่านั้นนะครับแนะนำโปรโมชั่นวันนี้ชุดชั้นใน Sabina 2แถม1 3วันเท่านั้นนะครับ3วันเท่านั้นนะวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้นะครับ9 10 11 9 10 11คุณผู้ชมนะครับทุกครับทุกไซส์ ทุกขนาดนะครับทุกแบบทุกรุ่นว่าง่ายๆเลยเราจัดรายการ2แถม1กันทั้งหมดเลยนะครับก็เรียนเชิญนะครับนารีบเร่งเร็วไวนะไซส์ต่างๆก็นี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละครับเยอะแยะมากมายให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันแบบ เต็มที่กับชีวิตเลยนะครับนะชุดชั้นใน Sabina นะครับเห็นไหมล่ะเอาผู้ชายมาโฆษณาซะด้วยธรรมดาที่ไหนละวันนี้ <laughs> ความสุขของทุกคนนะครับผู้ชายก็ทำได้ทุกอย่างนะครับทั้งชุดชั้นในทั้งเกงในเนาะก็2แถม1เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะสอง
โอเคโอเคโอเคอ่ะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ9 10 11 12ไม่ใช่นะ9 10 11นะ3วัน3วันผมเกือบเตลิดแถมให้อีก1วันแล้วนะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆเราก็จะมาถ่ายทอดสดกันแบบนี้เลยนะครับโปรโมชั่นไหนดีโปรโมชั่นไหนยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วงนี้ ช่วงที่โปรโมชั่นก็มีมหกรรมชุดชั้นในราคาสุดประหยัดราคาสุดพิเศษเลยแต่9 10 11เนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นดังๆโปรโมชั่นเด่นๆจากชุดชั้นใน Sabina 2แถม1 2แถม1โปร 9.9 9 เดือน 9 คุณผู้ชม 9 เดือน 9 นะ 9 เดือน 9 นะกับชุดชั้นใน Sabina นะครับแล้วจะเจอกันนะครับจะเจอกันวันนี้ถ้ารับทราบข่าวดีอย่างนี้แล้วก็รีบมากันได้เลยนะครับรีบมากันได้เลยนะครับเมื่อวานเราโพสต์เข้าไป 50% ยกเลิกแล้วไม่ขายแล้ว 50% ขาย2แถม1เลยดีกว่า 50% ก็เหมือน1แถม1แหละคุณผู้ชมนะเราเลิกละเราขาย2แถม1ไปเลยเอาเป็นว่าคุณลูกค้าเลือกมา3ตัวจ่ายเพียงแค่2ตัวแค่นั้นนะครับนะเลือกมา3ตัวจ่ายเพียงแค่2ตัวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยว ให้พี่เขาคุยให้คุณลูกค้าฟังก่อนนิดนึงว่า ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เชิญคุณลูกค้านิดนึงนะครับ
ค่ะก็นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ดู
นี่
Live สดของทวีกิจอยู่ในแบรนด์ของ Sabina นะคะโปรโมชั่นของเราแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น 2 แถม 1 ตอนแรกเราจะเล่นโปรโมชั่นชิ้นแรกราคาป้ายชิ้นที่ 2 ลด 50 ถ้าเฉลี่ยแล้วมันก็ 25%นะคะ แต่รอบนี้นะคะ เฉพาะห้าง Taweekit Supercenter ของเรานะคะ ทางบริษัทจัดให้ค่ะนะคะ โปรโมชั่น 3 แถม 1 นะคะลดมากถึง 33% นะคะลดมากถึง 33% และก็มีสินค้าใหม่สวยๆลายสวยๆนะคะ พร้อมบริการคุณลูก <coughs> ขออนุญาต นะคะเสียงหายเสียงหายนะคะ ก็มีหลากหลายรุ่นนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ของ Sabina เรามีอยู่ 4 เลเวลนะคะเลเวลที่ 1 ฟองนม 0% เลเวลที่ 2 ฟองนม 25% เลเวลที่ 3 ฟองนม 50%และเลเวลที่ 4 ฟองนม 100%นะคะนำมาจัดโปรโมชั่นทั้ง 4 เลเวลเลยคุณลูกค้าขานะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญได้นะคะเคาน์เตอร์ Sabina ห้าง Taweekit Supercenter จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมโอเค ขอบคุณครับ Sabina สวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกท่านที่ตามชมในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปจะเจอกัน Live สดช่วงต่อไปของ Taweekit Supercenter นะครับอย่าลืมนะครับ Sabina ลดราคา 9.9 นะฮะ2แถม1 9.9 2แถม1 2วัน2วันโทษที3วันเท่านั้นนะครับ3วันเท่านั้นวันนี้ผ่านไปครึ่งวันแล้ว 9 10 11 นะฮะ9 10 11 3วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปนะครับสวัสดีครับ